สวัสดีค่ะ วันนี้มีกิจกรรมศิลปะสำหรับผู้สูงอายุ ปั้นยิ้มมานำเสนอกันค่ะ ปั้นยิ้มคือกิจกรรมการปั้นดินเหนียว ปั้นดินเหนียวเนี่ยวัสดุหาง่ายจากท้องถิ่นที่ไหนก็หาได้นะคะ ถ้าไม่ได้มาลาดลีเลยค่ะแน็กหาให้เลย กิจกรรมนี้ไม่เน้นผลงาน เราจะเน้นสุขภาวะ มิตรภาพ และตัวชี้วัดเป็นรอยยิ้มที่เกิดขึ้นค่ะ เราจะมีกิจกรรม 4 ครั้งตามความเหมาะสมนะคะ ขั้นที่ 1เป็นขั้นตอนของการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันนอกห้องนะคะ ใต้ต้นไม้ลานกว้างๆ ขั้นที่ 2 เราจะมาสร้างแรงบันดาลใจกันค่ะ เอาผลงานตัวอย่างเอามาพูดคุยนะคะ และผู้สูงอายุจะทดลองขยำดิน จับดิน บีบดิน และลองขีดลองเขียน จากนั้นเราจะพาขึ้นรูปแบบง่ายๆ ก็คือการม้วนเป็นขดแบบเด็กๆเลยค่ะ หรือการแปะเป็นแผ่นตัดแล้วก็มาประกบกัน เราก็จะได้เป็นรูปทรงกระถาง ขั้นตอนนี้อิสระมากเลย ยังไงก็ได้นะคะ ไม่เน้นเลย ให้ผู้สูงอายุได้ enjoy ค่ะ นำไปเผา ขั้นตอนการเผาตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็นำมาจัดนิทรรศการกัน ให้เขาได้มาเห็นผลงานตัวเองได้ภูมิใจ รวมถึงอาจจะเอาไปปลูกต้นไม้ แล้วก็นำมาตั้งโชว์กันได้ค่ะ เป็นกิจกรรมทำต่อได้ในระยะยาวเลยนะคะ การเผาก็เผาง่ายๆ เผาแบบคนแก่ทำกับข้าวเลยค่ะ เผาเตาถ่านธรรมดาเลยนะคะ อันนี้เป็นคุณแม่ที่บ้านค่ะ ยกตัวอย่างเป็นแม่ที่บ้าน แม่ยังไม่ใช่ผู้สูงอายุค่ะ แต่ว่าเห็นไหมคะว่าคนที่ทำไม่เป็นก็สามารถจอยได้นะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ ถามว่ากิจกรรมนี้แน็กเอามาจากไหน แน็กเอามาจากแรงบันดาลใจที่แน็กสอนเด็กค่ะ แน็กเชื่อว่าเด็กทำได้ ผู้ใหญ่ที่มีอายุมากหน่อยก็สามารถทำได้ การบริหารกล้ามเนื้อมือ การคิดอย่างเงี้ย ก็จะใกล้เคียงกัน จะเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างมือ แขน ตา รวมไปถึงอารมณ์ค่ะ อารมณ์ดี พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนกัน อันนี้ถือว่าเราเกิดความสำเร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการขึ้นรูปในโรงเรียนเห็นไหมคะ ว่าแป๊บเดียวขึ้นได้แล้วไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ การเผาอย่างที่บอกค่ะ เป็นการเผาแบบง่ายๆ ก็คือใช้เป็นตัวกระถางนะคะ หรือกองฟางเท่านั้น ไม่ใช่เป็นเตาเผาที่รู้สึกว่าโอ๊ยเอาไปเผาไฟร้อนเป็นโรงใหญ่ๆ ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ เอาให้เราสามารถสอนได้ ท่านสามารถทำได้ แล้วก็เขาไปทำเองต่อที่บ้านได้แล้วแฮปปี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการทำเตาเผาแบบง่ายๆของแน็กนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะหาได้ที่บ้านหมดเลย ฟืนใบไม้กองฟางนะคะ แล้วก็ก่อขึ้นมาแล้วก็โยนเครื่องปั้นดินเผาเราลงไปเลยค่ะ สุมไฟนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาที แล้วแต่ขนาดด้วยเนาะ ถ้าเราให้ผู้สูงอายุปั้นขนาดเล็กๆ ก็ใช้เวลาในการเผาแค่แป๊บเดียวนะคะ สุมไฟทิ้งไว้ นะคะ ดูลมดีๆ อย่าให้ไฟไปโดนบ้านแค่นั้นพอนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าในการทำจริงผู้สูงอายุมีอายุมากไม่สามารถทำได้ก็อาจจะให้ผู้ดำเนินกิจกรรมนำมาทำที่บ้านแล้วเอาผลงานไปคืนเขานะคะ เอาผลงานไปให้เขาเขาจะได้ดีใจนะคะ แต่ถ้าผู้สูงอายุอยู่ในช่วงอายุที่ยังสามารถทำได้ ก็จะเป็นการแบบ สร้างสีสันแล้วก็เพิ่มคุณค่าในตัวเองให้เขา เขาจะได้ดีใจเขายังทำอะไรแบบนี้ได้อยู่นะคะ ไม่จำเป็นต้องมานั่งรอความเงียบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย ได้มีกิจกรรมอย่างอื่นทำนะคะ พอเสร็จแล้วหน้าตาของสิ่งที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นแจกันบ้างกระถางบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ด้วยความที่แน็กมีแต่ภาพกิจกรรมแต่ไม่มีขั้นตอน ฉะนั้นแน็กเลยขออนุญาตวาดเป็นรูปประกอบนะคะ ทิตาพรทัศน์ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังการนำเสนอค่ะ สำหรับวันนี้มีกิจกรรมดีๆมาแชร์กันเท่านี้ เดี๋ยวถ้าวันหน้ามีกิจกรรมดีๆมาแชร์กันใหม่ แน็กจะกลับมาอีกครั้งค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย